นั่นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว วันหนึ่ง เธอตกลงมาจากฟากฟ้า ผู้คนต่างแหงนมองดูดวงดาว ดวงดาวและดวงจันทร์ส่งธิดาของพระเจ้าผู้ยินดีเป็นเพื่อนของมนุษย์ แสงจันทร์และแสงดาวกลายเป็นรถม้าของเธอ และโลกทั้งใบก็กลายเป็นสวนของเธอ นกถือเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา และดอกไม้สานบทเพลงแห่งความรัก นี่คือวิธีที่นางได้เกิดมาในโลกใบนี้ ดำเนินชีวิตบนโลกเติบโตมาพร้อมกับมนุษย์ และเติบโตมาพร้อมกับโลก ตอนนี้จุดจบกำลังจะมาถึงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะกลับมาแล้ว อำลาโลกที่สวยงามใบนี้ จากนี้ไปดวงดาวจะส่องแสง เพราะฉันอยู่ตรงนี้ หลังจากนี้ดอกไม้นับร้อยจะบาน เพราะฉันไม่เคยจากไป โปรดสานลูกธนูดอกไม้ และความรักของฉันให้เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ และนำมันมาสู่แผ่นดินอันเหี่ยวเฉา จากนั้นให้มันเบ่งบานเป็นดอกไม้นิรันดร์และไร้ที่ติของมนุษย์ ฉันชื่ออลิเซีย ทนายความดั้งเดิม ทนายความของมนุษย์ นั่นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว วันหนึ่ง เธอตกลงมาจากฟากฟ้า ผู้คนต่างแหงนมองดูดวงดาว ดวงดาวและดวงจันทร์ส่งธิดาของพระเจ้าผู้ยินดีเป็นเพื่อนของมนุษย์ แสงจันทร์และแสงดาวคือรถม้าของเธอ โลกทั้งใบคือสวนของเธอ นกถือเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา และดอกไม้สานบทเพลงแห่งความรัก นี่คือวิธีที่นางได้เกิดมาในโลกใบนี้ ดำเนินชีวิตบนโลกเติบโตมาพร้อมกับมนุษย์ และเติบโตมาพร้อมกับโลก จุดจบกำลังจะมาถึงแล้วถึงเวลาที่จะกลับมาแล้ว อำลาโลกที่สวยงามใบนี้ จากนี้ไปดวงดาวจะส่องแสงเพราะเธออยู่ตรงนี้ หลังจากนี้ ดอกไม้นับร้อยจะบาน เพราะเธอไม่เคยจากไป โปรดสานลูกธนูดอกไม้ และความรักให้เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ และนำมันมาสู่แผ่นดินอันเหี่ยวเฉา จากนั้นให้มันเบ่งบานเป็นดอกไม้นิรันดร์อันไร้ที่ติของมนุษย์ ฉันชื่ออลิเซีย ทนายความดั้งเดิม ทนายความของมนุษย์